สมัยนั้นนาคตัวหนึ่งอึดอัด ระอา รังเกียจกำเนิดนาค ต่อมานาคนั้นมีความดำริว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอ เราจะพึงพ้นจากกำเนิดนาค และพึงได้อัตภาพมนุษย์ฉับพลัน คิดได้ว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรเหล่านี้ เป็นผู้ประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ กล่าววาจาสัตย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม ถ้าเราจะพึงบรรพชาในพวกพระสมณะเชื้อสายศากยบุตรไซ ด้วยอุบายอย่างนี้เราก็จะพึงพ้นจากกำเนิดนาค และได้อัตภาพมนุษย์ฉับพลัน จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มเข้าไปหาภิกษุทั้งหลาย ขอบรรพชา ภิกษุทั้งหลายได้ให้บรรพชา ให้อุปสมบท ต่อมาพระนาคอาศัยอยู่ในวิหารหลังสุดท้ายกับภิกษุรูปหนึ่ง ครั้นราตรีย่ำรุ่ง ภิกษุรูปนั้นตื่นขึ้นไปเดินจงกรมอยู่ในที่แจ้ง เมื่อเธอออกไปแล้ว พระนาคก็วางใจก้าวลงสู่ความหลับ วิหารทั้งหลังเต็มด้วยงู ขนดยื่นออกทางหน้าต่าง ครั้นภิกษุนั้นผลักบานประตูจะเข้าวิหาร ได้เห็นวิหารทั้งหลังเต็มด้วยงู ขนดยื่นออกทางหน้าต่าง ก็ตกตะลึงร้องเสียงดัง ภิกษุทั้งหลายวิ่งเข้าไปหาถามภิกษุนั้นว่า อาวุโส ท่านร้องเสียงดังทำไม ภิกษุนั้นบอกว่า ท่านทั้งหลาย วิหารทั้งหลังเต็มด้วยงู ขนดยื่นออกทางหน้าต่าง ทันใดนั้น พระนาคได้ตื่นขึ้นเพราะเสียงนั้น รีบนั่งบนอาสนะของตน ภิกษุทั้งหลาย ถามว่า อาวุโส ท่านเป็นใคร พระนาคตอบว่า ผมเป็นนาคขอรับ ภิกษุทั้งหลาย ถามว่า อาวุโส ท่านได้ทำเช่นนี้เพื่ออะไร พระนาคได้บอกเรื่องนั้น ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ได้ตรัสกับพระนาคนั้นว่า พวกเจ้าเป็นนาค ไม่มีความงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ ไปเถิดเจ้านาค เจ้าจงเข้าจำอุโบสถในดิถีที่ 14 ดิถีที่ 15 และดิถีที่ 8 แห่งปักนั่นแหละ ด้วยอุบายแห่งนี้ เจ้าจักพ้นจากกำเนิดนาค และได้อัตภาพมนุษย์ฉับพลัน นาคครั้นได้ทราบว่าตนไม่มีความงอกงามในพระธรรมวินัยนี้แน่นอน ก็มีทุกข์ เสียใจ หลั่งน้ำตาส่งเสียงดังหลีกไป ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เหตุที่ทำให้นาคปรากฏร่างเป็นนาคมีสองประการเหล่านี้ คือ 1. เวลาที่เสพเมถุนธรรมกับนางนาคมีชาติเสมอกัน 2. เวลาที่วางใจก้าวลงสู่ความหลับ ภิกษุทั้งหลาย เหตุที่ทำให้นาคปรากฏร่างเป็นนาคมีสองประการเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย อนุปสัมบันผู้เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้วพึงให้สึกเสีย